พลาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเราแซ่บพาซ่าก่อนอื่นเลยต้องขอต้อนรับคุณผู้ชมค่ะ
แซ่บพาซ่า
สู่การกลับมาทำงานอย่างเต็มตัว
ถูกต้อง
หลังจากเราหยุดยาวแบบไปเที่ยวพักผ่อนกันอย่างสบายใจ
ใช่แล้วแต่ว่าความร้อนเนี่ยไม่บรรยับบรรยังเลยแบบร้อนต่อเนื่องถามพี่ฝนเลยละกันเมนูคลายร้อนของพี่ฝนนึกถึงอะไร
อืม จริง ร้อนๆแบบนี้ต้องข้าวแช่ไหมคะแล้วก็ต้องข้าวเหนียวมะม่วงไหม
เอ้ย โอ้โหนี่ถือว่าทันกระแสมากพอน้องมิลลิไปทานอยู่บนเวทีโคเชล่าเลยแล้ววันนี้พี่ฝนถ้ามาแบบบุฟเฟ่เลยล่ะจะชอบไหม
อืม ใช่ ฮะ
แล้วไม่ได้มีแค่ว่าของหวานนะมีขนมจีนน้ำยาอีกเพียบเลย
มี ข้าวแช่ก็บุฟเฟ่ต์เหรอ
ถูกต้องเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าที่ไหนแต่ไปพบกับคุณแพมก่อนเลย
โอ้
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะแจกของรางวัลเหมือนเดิมค่ะผู้โชคดีในวันนี้นะคะรับไปเลยพัดลมไอน้ำจากสมาร์ทโฮม นี่นะคะร้อนๆแบบนี้เพียงเสียบปลั๊กใส่น้ำเข้าไปนะโอ้โหไอน้ำเนี่ยบอกเลยว่าเย็นสดชื่นคือสะใจไปเลยนะคะเปิดอันนี้เนี่ยดีงามเอาอยู่แน่นอนค่ะใครอยากได้ของรางวัลดีๆแบบนี้ส่งรายชื่อเข้ามาในรายการแซ่บพาซ่าได้ค่ะส่วนไทยแซ่บในวันนี้นะคะใครที่ชอบทานอาหารไทยแบบโบราณห้ามพลาดไปทำความรู้จักกับร้านนี้กันเลยค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับคุณอุษาค่ะ รองประธานกรรมการบริหารบ้านขนิษฐา เดอะ เฮอริเทจค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ค่ะสวัสดีค่
ครับ
ะ
ขออนุญาตเรียกคุณอุนะครับ
ะ ค่ะ
คุณอุเปิดมา ยี่สิบห้า ปีแล้วบ้านขนิษฐาจุดเด่นคืออะไรครับ
เอ่อ จุดเด่นก็คือเป็นร้านอาหารไทยที่เราเน้นความอบอุ่นเหมือนกับทานอยู่ในบ้านของตัวเองก็เลย
อืม
อ๋อ
ใช้คำว่าบ้านขนิษฐาซึ่งเป็นชื่อของเจ้าของ
ค่ะ
เออ
นะคะ แล้วก็เอ่อเราก็จะเน้นความเอ่อสะอาดปลอดสารเคม
เน้นความสะอาดปลอดีสารเคม
ของผักซึ่งมาจากไร่ของเรา
ี เป็นวิถีเกษตรด้วย
ส่วนส่วนใหญ่จะมาจากไร่ของเราเลยปลูกเป็นออร์แกนิกปลอดสารนี้ค่ะ
อ๋อปลูกเองแล้วก็คือนำมาขายทำหมีเองหมดเลย
ค่ะ ใช่ก็ก็คือส่วนใหญ่เลยค่ะที่เราปลูกได้เราก็จะพยายามปลูกอยากใช้อะไรเราก็พยายามไปปลูกเอง
อ๋อ และที่
ค่ะ
อ๋อ
เห็นเลยนะ คือหน้าตานี้บ่งบอกความเป็นไทยสุดๆ
ใช่
อืม
เห็นบอกเป็นสูตรแบบว่าอารมณ์แบบดั้งเดิมเลยอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ค่ะ ดั้งเดิมค่ะแล้วก็ก็คือเราจะตอนนี้เราก็จะมีอยู่ที่เอ่อสาขาเดิมเนี่ยมันก็จะเป็นแบบอาหารไทยแบบโฮมสไตล์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าสาขาใหม่ล่าสุดของเราก็คืออยู่ที่ไอคอนสยาม
โอ้โฮ
นะคะ
อ๋อ
วิวดีแน่นอน
อื้อหือ
ใช่ที่ชั้นสี่มันก็จะมีแบบวิวแม่น้ำ
โอ
อ๋อ
ค่ะ
๊ยดี
เห็นแม่น้ำ
สวยงาม
จริงๆ
เจ้าพระยาเลยหรือเปล่าครับ
ค่ะเห็นค่ะก็เป็นจะเป็นสไตล์ของอาหารไทยโบราณที่เราไปค้นคว้ามาว่าเออเนี่ยเคยมีอาหารอย่างนี้อยู่แล้วลองมาทำดูแล้วก็
อา
เอามาแบบ นำเสนอให้คนไทยได้
แสดงว่าแกะสูตรมาเลยเป๊ะๆนะ
แกะมาประมาณนึงเลย
เอาล่ะถ้าอย่างที่เราพูดไปตอนต้น
ค่ะ
ข้าวแช่
ใช่ค่ะ
อืม
เริ่มต้นได้เลยไหมฮะว่าแบบมีอะไรบ้างแนะนำ
เห็นบอกว่าเป็น
อ่า
เราหน่อย
บุฟเฟ่ต์ด้วยเหรอคะ
อืม
ใช่ค่ะตอนก็คือที่สาขาอ่าสาทรและไอคอนสยามก็มีนะคะก็คือจะมีบุฟเฟ่เป็นขนมจีนข้าวแช่
พี่อุ ค่ะ โอ้
ขนมจีนเนี่ยข้าวแช่
นะคะ ใช่แล้วก็มีขนมไทย
อ๋
นะ
นะคะ อ่าขนมไทยแล้วก็น้ำสมุนไพรค่ะ
อ อันนี้ทานได้ไม่อั้นเลยเดี๋ย่วขอมาดูที่ข้าวแช่หน่อยเพราะว่าเครื่องเขาเยอะเหลือเกิน
ใช ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ที่ร้านเรามีอะไรบ้างคะพี่อูคะ
ที่ร้านเราก็จะมีเอ่อพริกหยวกสอดไส้หอมสอดไส้นะคะ
อันนี้คือพริกหยวกสอดไส้นะคะที่ใหญ่ๆ
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้
อยู่นี่
ก็จะห่อด้วยไข่ตาราง
โอ
โอ้น่าน่าทาน
นะคะ
้
มาก
แล้วก็หอมสอดไส้ก็จะสอดไส้หมูทั้งคู่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมีอ่าไชโป๊ผัดหวานลูกกะปินี่ขาดไม่ได้
ลูกกะปิ
ใช่ค่ะแล้วก็ปลายี่สนผัดหวานแล้วก็เป็นหมูฝอย
โอ้ ค่ะ
ค่ะแล้วเราต้องทานเอ่อจากคาวไล่ไปหวาน
อื
จากคาวไล่ไป
ม
ใช่แล้วก็คือวิธีการทานก็คือเอาช้อนตักของคาว
หวาน
ค่ะ
ใส่ปากก่อน
อืม
อ๋อ ตักของคาวแยก
ห้ามเอาใส่ข้าวใช่
อ่านี่ไง
อ๋อไม่ได้ตักมารวมกันผมว่าถ้าตักมารวมกันเป็นข้าวต้มทันที
ใช่ใช่ไม่ได้ ใช่
ไม่ได้
ใช่ไหมฮะ
ค่ะมันจะมีความมันลอยอยู่
อ๋อ
เราจะทานอย่างอื่นแล้วมันจะไม่ได้รสชาติ
ค่ะ
อ๋อ
ก็คือจะทานทีละอย่างแล้วก็ตามด้วยข้าวแล้วก็ตามด้วยซดน้ำใช่
ตักกับตักข้าวแล้วค่อยซดน้ำ
ใช่เอาคาวที่สุดไปหวานที่สุดแล้วก็ปิดท้ายก็จะด้วยล้างปากด้วยปลาแห้งแตงโม
โอ้โห
โอ
ค่ะ
โอ้
๊ยอันเนี้ยแหละสดชื่นหน้าร้อนแบบนี้ต้องใช่เลยปลาแห้ง
แบบนั้น ใช่ค่ะ
ถูกต้องอ่ะ
แตงโม
ค่ะ
แต่ว่าถ้าพูดถึงบุฟเฟ่ต์อีกนี่คือขนมจีน
อืม
ใช่ก็จะมี
มีแบบไหนบ้างครับ
หลากหลายมากเลยก็มีทุกภาคเลยนะคะมี
ค่ะ
มีน้ำยาป่า
น้ำยา
น้ำเงี้ยวแกงไตปลา
น้ำยาป่า
อ
น้ำ
อืมื
ม
พริกน้ำยากะทิแล้วก็แกงเขียวหวานนะคะเส้นสดเราบีบเอง
เสอ๋อทำเอง
สีจากธรรมชาติใช่ค่ะ
อืม
บีบสดทุกวันค่ะ
อ๋อ
เส้นสดมันก็จะได้อารมณ์ความนุ่มความแบบเหนียวหอมอย่างงี้เนาะ
จะไม่มีค้าง ใช่ใช่ ใช่ ค่ะใช่
โอ้
อืม
แล้วแล้วผักต่างๆนี่ก็คือเป็นของที่ไร่ทำเองหมดเลย
ใช่ส่วนใหญ่จะเป็นของที่ไร่
อ
นะคะ
อืมืบอกพอบอกหน่อยได้ไหมฮะว่าแต่ละแต่ละภาคเนี่ยจุดเด่นของเขากลิ่นของเขามันจะเป็นยังไงเหรอฮะ
ม
เอ่อถ้าภาคใต้เนาะ
ของของน้ำ อืมของน้ำยาอะไรเงี้ยฮะ
ก็ อย่างน้ำยาอันนี้เป็นแบบอีสานก็จะมีกลิ่นของปลาร้าลงไป
อ
อ๋
<laughs> ใช่
ื
อ
ค่ะ
ม
ก็เอกลักษณ์ของอีสานนะคะก็ส่วนอันนี้ก็จะเป็นน้ำเงี้ยวก็จะมีแบบดอกงิ้วอะค่ะ
อืม ครับ
อา
อ๋ออันนี้คือของภาคเหนือ
ใช่ ภาคเหนือก็จะเป็นกระดูกหมูมีเลือดหมูอะไร
นะครับ
อ
อย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็ภาคใต้ก็สูตรนี้เราเอามาจากคนใต้คนเหนืออะไร
า
ก็คือไปถามสูตรจาก
จริงๆเลยใช่อันนี้ส่วนใหญ่ก็คนอีสานก็ที่ทำงานอยู่ในร้านก็เขาก็เอาสูตรมาให้
ภาคต่างๆมาเลย
อ
เออ
เนาะอันนี้ก็เป็นผักแบบอ่าสไตล์ภาคกลางมากขึ้นก็จะมีกะทิกะทิก็จะเป็นอ่าอันนี้โบราณสูตรจากวัง
า ค่ะ น้ำพริกใช่ไหม
เออ
เลย
คะ
ใช่ค่ะก็จะกลิ่นมะมะผิวมะกรูดมีน้ำมะกรูดอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ มะกรูด อ
เรี
ืม
ค่ะ
ยกง่ายๆว่าคือมีทั้งหกแบบ
ใช
ให้ลองทานน้ำยาคือด้วยความที่เป็นบุฟเฟ่ต์ก็
่
อืม
ตักลองทุกอย่างได้เลย
เรื่อยๆค่ะสองชั่วโมงเต็มๆค่ะ
โอ๊ยสองชั่วโมงป๊อปปี้เอ๊ย
อ่าเปิด สิบเอ็ดโมงเนาะก็
ค่ะ
ครับ
ถึงสี่โมงเย็นก็คือมาช่วงไหนก็ได้สองชั่วโมง
ค่ะ อา
สองชั่วโม
ใช่ค่ะ
แล้วต้องปิดท้ายสักนิดหนึ่งทานคาวแล้วต้องมีขนมหวานด้วย
งนะ
ใช่
อืม
ก็ส่วนของในบุฟเฟ่ก็จะมีดังนี้นะคะก็จะเป็นพวก เอ่อ เปียกปูน
เปียก
กะทิสด
ค่ะ
ปูน
ค่ะขนมชั้น
เออ
อันนี้ขนมหม้อแกะขนมหม้อแกงใส่กล้วยไข่เชื่อม
อ๋อ
ฮะขนมหม้อแกงใส่กล้วยไข่ด้วยเหรอครับ
แอบใส่เข้าไปข้างในใช่กล้วยไข่เชื่อมค่ะ
อ๋อแสดงว่าจะมีกลิ่นความหอมของกล้วยออกมาด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ก็คือปกติอะหม้อแกงถั่วเราจะกินแล้วมันจะหวานแหลมๆใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นความ
อืม
อืม
มันๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นสูตรของเรา
อ๋อ โอ
มันมัน้หวานหวานๆนะคะ
กล้วยไข่เชื่อมนะผสมกันไปด้วยอ่า
ใช่ ค่ะส่วนอันนี้ก็เป็นขนมเอ่อเป็นโบราณมาก็คือเป็นส้มฉุน
ส้มฉุน
ค่ะเหมือนเหมือนขนมลอยแก้ว
โอ้ไม่ค่อยได้หาทานง่ายๆนะ
อา
ที่ ใส่เอ่อหอมเจียวใส่ขิง
ครับ
แล้วก็ใส่ส้มซ่าค่ะ
ค่ะ
ส้มซ่านะอันนี้ก็คือ
ใช่
อ๋อ
หาทานยาก
ใช่ส่วนอันนี้โรยดอกกุหลาบนี่ก็คือขนมบูงัด
แล้วเนี่ยครับ อืม
บูงัดก็คือเป็นขนมแบบ
feel บัวลอยไหมฮะประมาณนั้นไหม
เอ่อ feel แบบแกงบวช
อ๋
ที่จะมี
อ๋อ
อ
แบบอ่ามีมันมีมันเอ่อ
ค่ะ
มีเผือกมีถั่วนะคะแล้วก็ของเราจะสูตรพิเศษจะใส่เอ่ออบกันดอกกุหลาบ
โอ
โอ้ ก็จะ
มันก็จะ
้
ได้กลิ่นหอม
มีกลิ่นกุหลาบ
มีกลิ่นหอมกุหลาบด้วย
ของดอกกุหลาบไป
ใช่
แต่นี่
ด้วย
ค่ะ
ที่เป็นกระแสอยู่เลยนี่คือข้าวเหนียวมะม่วง
อันนี้เป็นแบบว่าอ่า signature ของเราเนาะ
อืม เนาะ
ครับ
เมนูเอ่อปกติแล้วเราคือถ้าเราเสิร์ฟนะคะเราก็จะใส่ไอศครีม
อ๋อเป็นไอศกรีมอะไรครับที่เสิร์ฟด้วย
ไอศครีมเอ่อ
กะทิด้วยฮะ
กะทิกะทิรวมมิตรค่ะ
โอ
อ๋อ
๊ ย
ก็อันนี้เป็นแบบเราเป็นเจ้าแรกๆที่ทำให้เอ่อ
เป็นกระแสเลยใช่ไหม
ใช่คือคือทับมีไอศครีมมาเสิร์ฟแล้วก็
มีไอศกรีมกะทิด้วย
โอเค
มะม่วงนี่มาจากในไร่เราเลย
อา
นะยังไงก็หาลองทานได้
ส่วนเราก็จะมี signature
ที่เวลาใครไปก็ต้องสั่ง
ด้วย ใช่ค่ะก็คือทางนี้
ค่ะ มีอะไรบ้างคะพี่อู
ก็คือเน้นที่สาขาไอคอนสยามนะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็มีอันแรกคือเป็นยำคล้ายๆกับยำวุ้นเส้นนั้นคือยำใหญ่ใส่สารพัด
ยำอุ๊ย
อืม
ชื่อ
ใช่ใช่ใช่
น่า ยำใหญ่ใส่
สารพัดจริงนะ
มามาจากสูตรในในกาบนั้นเลยค่ะประมาณนั้นแต่ว่าเราเอาเราก็ใช้น้ำปลาไทยเนี่ยค่ะจริงๆเขาใช้น้ำปลาญี่ปุ่นนะคะอันที่
สารพัด ใช่ไหมคะ อืม ค่ะ
เออ
สองจะเป็นห่อหมกปลาอินทรีในลูกมะพร้าวอ่อน
ห่อหมกปลาอินทร
ใชี
อ่ะ แล้วมีอะไรอีกบ้างคะ
่ แกงเผ็ดเป็ดย่างองุ่น
อาแล้วที่เห็น
อื ม
ต้มยำ
อยู่ตอนนี้มีเป็นกุ้งหรืออะไรคะ
ต้มเอ่อกุ้งฉู่ฉี่กุ้งอยุธยาค่ะ
โอ้โห
โอ๊
นี่ไงกุ้ง
ย
แล้วก็มีต้มยำกุ้งสูตร
ต้องแบบจากอยุธยา
signature ของทางร้าน
โอ
โอ้โห
๊ย
ที่มาทุกโต๊ะก็ต้องสั่ง
โอ้โ
น่าทานมาก
ค่
ฮน่าทาน
อันนี้คือแบบ
ะ
à la carte ใช่ไหมฮะงั้น
จริงๆ อืม
ใช่ค่ะ
บอกราคาแบบบุฟเฟ่ต์หน่อยครับว่าราคาเท่าไหร่
ห้าห้าห้าบวกบวก
อุ๊ย ไปทานแล้วก็มีความสุข
อ่า
ฮ่าฮ่าฮ่า
ใช่ค่ะ
<laughs> แล้วมีวันไหนบ้างครับถ้าจะไปทาน
เอ่อมีเอ่อทั่วไปก็คือจะมีวันเสาร์อาทิตย์นะคะแต่ว่าถ้าช่วงเทศกาลจะมีบ้างเป็นนักขัตฤกษ์เราก็จะแจ้งอีกทีว่าเอาโอเคช่วงนี้จะมีอ่า
เสาร์อาทิตย์ นักขัตฤกษ์ล่ะ
อา
ส่วนข้าวแช่เนี่ยเราก็จะมี
แบบนี้ด้วยเหรอคะ?
ถ้าสมมุติสนใจก็มีกลับบ้านมีอันนี้เป็นแบบไม่มีไม่มีใส่ภาชนะก็จะเป็นปกติ
เออ
อา
อย่างนี้นะคะส่วนถ้าเป็นใส่ภาชนะก็จะมีแบบฉลอมมีหูหิ้วกับกับแบบ
อืม
สวยงาม
ไม่มีหูหิ้วก็จะราคาต่างกันนิดนึงถามได้ที่ร้านนะคะ
อา ค่ะ
นี่เห็นว่าสุดท้ายนี้ครับมีโปรโมชั่นด้วย
ค่ะค่ะ
บอกเราสักหน่อยหนึ่งครับ
เนี่ยแหละค่ะ
ถ้ามา
ก็
บุฟเฟต์เลยไหม?
จากแซ่บพาซ่านี่ยังไงฮะ
ก็เดี๋ยวแจ้ง
ได้เลยแล้วเดี๋ยวมีพิเศษให้
ได้เลยแล้วเดี๋ยวเราจะมีพิเศษให้ค่ะ
ยังไงไปได้ครับที่ไอคอนสยามชั้น
อืม
ค่ะ
สี่นะครับขอบคุณมากๆครับพี่
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณ
อุ๊ครับ
ค่ะ
มากค่ะ พี่อู๋ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับช่วงหน้าครับของรางวัลจากสมาร์ทโฮมมารอคุณผู้ชมแล้วพักสักครู่ครับ
แซ่บ พลาซ่า
ช่วยกันแซ่บวันนี้นะคะ จากร้านบะหมี่เขย่าเชคดีครับ
อื
เนี่ยจุดเด่นของเขาเลยคือบะหมี่อยู่ในแก้ว
ม อืม
เราสามารถที่จะเลือกซอสนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปในแก้ว
ค่ะ อ้อ
แล้วก็เขย่าเลยค่ะ
อ๋อ เหรอ มันก็จะเข้ากัน อย่างงั้นใช่ไหมคะ?
อ่ะถูกต้องแล้วก็กินสะดวกด้วยนะคะ
อ๋อ
แบบนี้นี่นะคะ แล้วจะบอกว่าซอสของเขาเนี่ยมีให้เลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซอสต้มยำ หรือว่าจะเป็นซอสเกาหลี
อืม โอ้ค่ะ
โอ้โหบะหมี่ไทยนะ แต่ซอสเกาหลีก็มานี่ถูกใจวัยรุ่น
อ้อเลือกได้ว่าชอบรสแบบไหน
ถูกต้องค่ะ หรือใครที่ไม่ทานเผ็ดนะคะ มีเป็นซอสหมูแดงด้วย
อืม
โอ้โหนี่เลยนะคะ แล้วจะบอกว่าแก้วแบบเนี้ยเขาให้เยอะมากๆเลยนะ แต่ราคาเนี่ย ยี่สิบห้าบาทเท่านั้น
อุ๊ย ราคาก็ดี๊ดีเนาะ
ดีมากๆ แล้วเดี๋ยวนี้วัตถุดิบก็แพง แต่เขาว่าเลือกที่จะขายราคานี้
อืม ค่ะ
เหมือนเดิม ใครที่อยากจะเพิ่มเส้นเป็นพิเศษเพิ่มแค่ ห้า บาทเท่านั้นหรือใครที่แบบว่าอยากกินแบบว่าให้สะใจไปเลยก็จัมโบ้ค่ะ
อืม ค่ะ
นี่จัมโบ้ ห้าสิบห้า บาทได้แบบนี้เลย
โอ้ ถ้วยใหญ่
และเนี่ยแล้วชอบตรงที่เลือกซอสได้นะคะ
ๆ
เป็นแบบนี้จริงๆแล้วอ่ะคือดูมือแพมนะเนี่ยมันคือให้เยอะมากจริงๆอ่ะอ่ะ
เนาะ
คืออิ่มเลยอ่ะจัมโบ้
อิ่มแน่นอน หนุ่ม ๆ กินจัมโบไป
ถูกต้องค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ก็จะมีเป็นของทานเล่นด้วยเนี่ยน่าทานมากๆเลย
ค่ะ
ก็จะเป็นเหลาเกี๊ยวหมูต้มยำนะคะ และวันนี้เนี่ยก็มีโปรโมชั่นพิเศษด้วย
อืม
ถ้าบอกว่ามาจากรายการแซ่บพาซ่า เขาจะแถมเลยก็คือเหลาเกี๊ยวไก่ชีสให้หนึ่งชุด
อ
นะคะแบบนี้เลย
ืม
เพราะฉะนั้นใครสนใจนะคะ รีบโทรมาตอนนี้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง สาม สี่ สอง หก ค่ะ
อืม
ร้านต่อไป โอ้โห หอมทุเรียนมาก
อา หน้าทุเรียนมาแล้ว
ใครชอบ โอ้โห หน้าทุเรียนมาแล้วใครชอบทุเรียนบอกเลยว่าต้องกดไลค์
เออ
ต้องกระทืบไลค์เลยค่ะ วันนี้รัวๆ เพราะว่าเป็นทุเรียนพันธุ์โบราณ
อ๋อ
แกะเนื้อพร้อมทานแบบนี้จากจังหวัดจันทบุร
โอี๊ย จันทร์นี่เขามีผลไม้เยอะ ของดีทั้งนั้น
แล้วจันทบุรีอ่ะขึ้นชื่อมากเนี่ยทุเรียนแบบนี้นะคะ
อืม
แล้วจะบอกว่าที่ชอบมากๆเลยคือแกะมันปกติคือมันแกะยากโดยเฉพาะพันธุ์โบราณเนี่ยคือถ้าไปแกะเองคือเละเลยนะ
อืม เอาเป็นว่าไม่ต้องพันธุ์โบราณ พันธุ์ไหนก็ไม่รู้แกะไม่ได้นะคะแต่อันนี้
แกะไม่ได้คือแหละมาก
อันนี้เขาแกะให้เลยเหรอ?
เขาแกะให้เลยและที่สำคัญเนี่ยเห็นไหมคะ กิโลกรัมหนึ่งนะอ่ะแพมขอยกตัวอย่างเป็นกบสุวรรณแล้วกันที่อยู่ข้างบนตรงนี้
อา ค่ะ
กิโลกรัมละ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ แต่ปกติเวลาเราซื้อทุเรียนก็คือเขาจะชั่งตัวเปลือกด้วยแต่อันเนี้ยไม่ชั่งตัวเปลือกเลย
อืม อา มีแต่เนื้อแล้ว
มีแต่เนื้ออย่างเดียว เพราะฉะนั้นกว่าจะได้หนึ่งกิโลเขาต้องแบบว่าแกะเนี่ยประมาณสามลูกถึงจะได้แบบนี้
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอน แล้วคุ้มไปกว่านั้นอีกก็คือโปรโมชั่นวันนี้เขาจัดส่งให้ฟรีแบบว่าอยู่ในรถเย็นน่ะ
อา
แค่ค่าส่งจริงๆจากจันทบุรีมากรุงเทพหรือว่าจังหวัดอื่นๆแพงนะ
ก็เป็นร้อยนะเออ
เป็นร้อยนะ เพราะฉะนั้นวันนี้บอกเลยใครสั่งนะคะ ต้อง pre-order เท่านั้นด้วย เพราะว่าแต่ละสายพันธุ์เนี่ยโอ้โหเขามีเยอะมาก
ค่ะ
กบสุวรรณกบชายน้ำเม็ดในยางปรางรู้จักไหมล่ะ
เออ อืมโอ้โฮบางชื่อนี่ไม่เคยได้ยิน
โอ้โห เนี่ยคือหายากจริงๆนะดาวกระจายนกหยิบพวงมณีโอ้โหเยอะแยะไปหมด
หาทานยากจริงๆ
ยโปรโมชั่นก็คือลดทันทีกิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทพร้อมส่งฟรีทั่วประเทศไทยด้วยโอ้โหรีบเลยค่ะโทรมาเลยค่ะ
มีโปรเหรอจ๊ะ โอ้ยดี
ศูนย์ แปด แปด หก สาม เก้า หก ห้า เก้า หก ค่ะนี่โอ้ยน้ำลายแล้ว
หอมทุเรียน
น้ำลายไหลไม่ไหวแล้วตอนนี้นะคะแต่หมดเวลาในช่วงช่วยกันแซ่บแล้วค่ะต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
<chuckles>
เอาละครับผมช่วงแจกของรางวัลก็ต้องมากันต่อเลยผมเคยซื้อทุเรียนไปที่บ้าน
มาค่ะ เป็นไงจ๊ะ
นอนไม่ได้เลย
ทำไมอ่ะ
ทุเรียนกวน
เอ้ย
อันนี้อยากเล่นเฉยๆฮะน้องพูดไปงั้นแหละ
อันนี้มุกอันนี้มุก
อันนี้มุกอันนี้มุก
อืม ค่ะผู้โชคดีวันนี้ค่ะ
นะครับ
คุณชันนิชชา ประชาธนานุกิจค่ะ
อ่านะครับวิธีการร่วมสนุกง่ายมากๆครับเพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ส่งชื่อนามสกุลเบอร์โทรเข้ามาครับชื่ออยู่ในกล่องนี้เรารู้เข้าไปจับได้ชื่อคุณนะโทรไปแค่รับสายก็รับของรางวัลไปเลย
อืม
และของรางวัลวันนี้ก็ดีมากๆด้วยนะฮะเป็นพัดลมไอเย็น
นี่เลยค่ะ
จากสมาร์ทโฮม
ค่ะ
ใครได้ไปผมบอกเลยว่าโอ้โหเหมือนได้เกิดใหม่ช่วงอากาศร้อนแบบนี้
ช่างเหมาะมาก
เหมาะจริงๆ
อืม
เออนะฮะ
ฮัลโหล
รับสายแล้ว
รับสายแล้ว
สวัสดีค่ะ คุณชันนิชา โทรจากรายการแซ่บพาซ่านะคะ
ค่ะ
พี่ชันนิชาอยู่จังหวัดอะไรคะ ฮัลโหล
เดี๋ยวค่ะลูกรักลูกรักลาหรือเปล่าคะ
ขา พี่ชันนิชาใช่ไหมคะ
อ่า
ลูกมัสลาค่ะ
อ๋อ
อ่ะ เอ่อ อยู่จังหวัดอะไรนะคะ
นครปฐมค่
นคร
นครปฐม
ะ
ปฐม โอเค แล้วสงกรานต์ได้ไปเที่ยวไหนมาไหมคะพี่
ไม่ได้ไปเลยค่ะ
โอ
ไม่ได้ไปอยู่บ้านเนาะ
้
พักผ่อนอยู่บ้านก็มีความสุขเหมือนกัน
ทำงานทำงานตลอดค่ะ
โอ้
ทำงานด้วย อ๋อ
โห
เราเราก็ทำนะ
ค่ะ
เราก็เจอคุณผู้ชมตลอดเหมือนกัน
เราก็ทำงาน ใช่
เอาเป็นว่าถ้าทำงานแบบนี้วันนี้มีของรางวัลเอาไปให้แบบว่าใช้ที่บ้านเย็นๆเลยค่ะ
ค่ะ
วันนี้รับไปเลยค่ะ
ค่ะ
พัดลมไอเย็นจากสมาร์ทโฮ
เย
ม
้
เย้ขอบคุณค่ะ
ยินดีด้วยนะคะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวทีมงานติดต่อกลับไปนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับนี
ะสวัสดีค่
ะ
่
ะ
ทำงานอยู่ดีก็รับโชคเพียงแค่ส่งชื่อมาในรายการเราเอาล่ะหลังจากจบรายการเราไปนะครับอย่าลืมติดตามละครนะฮะเล่บรรพการนะครับแล้วละครเย็นมักกะลีที่รักครับ
ค่ะ แล้วตอนค่ำต่อกันต่อเลยกับซ่านเสน่หานะคะ สนุกสนานแล้วก็แบบเข้มข้นในทุกๆตอนจริงๆค่ะ
ถูกต้องครับส่งในช่วงของช่วยกันแซบนะฮะยังไงก็สามารถส่งร้านเข้ามาได้เลยนะฮะเพราะว่าใน Facebook แซ่บพาซ่าเรามีปักหมุดเอาไว้ให้แล้วยังไงคุณสามารถกดเข้าไปแล้วก็บอกว่าร้านคุณขายอะไรขายราคาเท่าไหร่เป็นยังไงเราจะนำร้านของคุณมาช่วยขายไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นเลยครับ
อืม ใช่แล้วค่ะ คุณจะได้ขายดียิ่งขึ้นนะคะ ส่วนคุณผู้ชมได้ดูเนี่ยจะได้มีแบบสินค้าดีๆให้เลือกช็อปกันเยอะ
ถูกต้องวันนี้เวลาของพวกเราหมดลงแล้วครับ
ๆค่ะ วันนี้พวกเราแซ่บพาซ่า
แซ่บพาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
พลาซ่า